เปิดใจช้ำ จ๊ะจิตตาภา แท้งลูกแฝด ยอมรับผลที่เกิดขึ้น สามีเอิญต้องให้กำลังใจกัน แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว ซึ่งหลายคนก็รอลุ้นอยากให้จ๊ะจิตตาภา กับเอิญนิธิพัฒน์มีทายาทสักที ล่าสุด ทั้งคู่ได้มาร่วมงานพิธีประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จ๊ะก็ได้เผยเรื่องอันน่าเศร้าว่าเพิ่งแท้งลูกแฝดไปเมื่อธันวาคมที่ผ่านมา แต่พยายามทำใจและรับมือให้ได้ เพราะน้องไม่แข็งแรงตั้งแต่แรกแล้ว ด้านสามี เอิญนิธิพัฒน์ได้บอกว่าไม่เป็นไร ยังเดินหน้าพยายามมีลูกต่อไป ล่าสุด หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการ Nine Entertain เผยคลิปสัมภาษณ์ของจ๊ะจิตตาภา เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเพิ่งแท้งลูกไปเมื่อประมาณเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทุกอย่างมันเร็วไปหมด แต่พอเข้าใจสาเหตุก็เลยทำใจกันได้ สาเหตุเกิดจากอะไรจ๊ะ เกิดจากการที่เขาแบ่งตัวเป็นแฝด แต่ว่า